แรงม้านะครับรถสภาพถือว่าพร้อมใช้นะครับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่หารถมือสองดีๆไว้ใช้สักคันหนึ่งแต่ว่าราคาย่อมเยานะครับมาหาเราได้เลยนะครับเช็คสภาพให้พร้อมใช้เรียบร้อยครับสำหรับ สี่สิบเจ็ด แรงม้าเครื่องยนต์สี่สูบนะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับ รถสวยๆพร้อมใช้ราคาย่อมเยาอีกหนึ่งคันครับกับคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับตัวนี้นะครับถ้าใครมองดีๆนะครับมันเป็นโครงหลังคาเหลี่ยมนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นสี่สูบ Direct Injection ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับงานรับจ้างนะครับไถไร่ไถนาตีนาปั่นนานะครับตัวนี้เขาเรียกว่ารถไถอเนกประสงค์นะครับเป็นรถไถเครื่องยนต์สี่สูบ Direct นะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้ก็เป็นประวัติรถเดิมก็คือลูกค้าเอารถมา turn นะครับมา turn เอารุ่นใหญ่กว่าเดิมเป็น เอ็ม ยู สี่เก้า ไปนะครับส่วนคันนี้นะครับราคาค่าตัวปกติขายปกติหน้าร้านนะครับอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับแต่วันนี้จัดโปรเหลือเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับสภาพยางใหม่ๆเลยครับเนี่ยลูกค้าเอาไปใช้งานสองปีนะครับรถก็ยังกลับมาแบบแห้งเดิมๆสีสันนะครับเนี่ยเดิมๆแบบที่ไปจากร้านเลยเพราะว่าตอนไปนะครับเราเช็คเปลี่ยนยางใหม่สีเส้นดอกยางก็ยังเหลือๆอยู่นะครับเหลือๆเต็มๆเลยครับใช้งาน สองพัน ชั่วโมงนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราแถมเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้นะครับคันนี้อุปกรณ์สองชิ้นมาพร้อมกับผานพวนตาช้างนะครับ สองสี่หก เอฟ นะครับตรงรุ่นนะครับชุดท้ายนะครับแขนหนึ่งข้างเป็นก้ามปูแขนหนึ่งข้างเป็นเดิมนะครับเนี่ยเดิมเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วลูกค้าเขาก็ไปอัพเป็นแบบห้าศูนย์หนึ่งแปดใส่เข้ามานะครับใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาเลยได้เลยครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทไปครับ อ่า เครื่องยนต์จะเป็นสี่สูบนะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับระบบจะเป็นแปดเกียร์เดินหน้านะครับแปดเกียร์ถอยหลังนะครับเกียร์ synchro shuttle นะครับหรือว่าเกียร์ synchromesh นะครับตัวนี้นะครับอ่าสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับอ่าลงไร่ลงนาสบายครับลุยสวนสบายหรือว่าทางภาคใต้นะครับอยากเอาไว้ไปตัดหญ้านะครับอย่าลืมนะตัวนี้เป็นตัว เอส พี นะครับเครื่องยนต์สี่สูบถือว่ารุ่นนี้นะครับแรงประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็อะไหล่นะครับค่อนข้างที่จะหาง่ายมากๆนะครับสำหรับสี่สิบเจ็ดแรงม้านะครับรถสภาพถือว่าพร้อมใช้นะครับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ หารถมือสองดีๆไว้ใช้สักคันหนึ่งแต่ว่าราคาย่อมเยานะครับมาหาเราได้เลยนะครับเช็คสภาพให้พร้อมใช้เรียบร้อยครับสำหรับสี่สิบเจ็ดแรงม้าเครื่องยนต์สี่สูบนะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับน้ำหม้อน้ำนะครับมาดูเพลาปั่นท้าย พี ที โอ กันบ้างนะครับเป็นยังไงนะครับ อึ๊บปั่นเลย เนี่ยครับแห้งๆนะครับรถการันตีว่าไม่มีจุดรั่วจุดซึม ไมล์ชั่วโมงความร้อนนะครับขึ้นปกตินะครับ ความเดิมนะครับความเดิมความฉ่ำออกไปตั้งแต่ออกไปนะครับลูกหมากก็ยังเดิมๆลูกค้าเดิมเขาอัดจระบีไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหม้อน้ำนะครับมาดูหม้อน้ำกัน น้ำวนดีนะครับน้ำไม่ดันนะครับ มาดูนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ครับ ชัดเจนนะครับเครื่องไม่หลวมไม่ไอนะครับการันตีได้เลยนะครับคันนี้ก็ประกันหลังการขายสามเดือนนะครับก็เฉพาะเครื่องยนต์นะครับใครสนใจระบบ โฟร์ wheel ใช้งานได้ปกติระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติเครื่องเกียร์นะครับดีนะครับพร้อมใช้งานนะครับราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับไม่มีผ่อนดาวจัดส่งให้ฟรีสามร้อยกมหรือว่าลูกค้าอยู่โซนทางไกลนะครับเราก็มีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้ครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับขอบคุณครับ